สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งแล้วนะคะกับ Twitch 101 ค่ะ อีกหนึ่งคำถามที่สตรีมเมอร์มือใหม่ใน Twitch นะคะ มักจะสงสัยกันก็คือ ตรงนี้ค่ะ ตรง Quality Option ตรงนี้ทำไมช่องของเราไม่มี หรือทำไมบางครั้งมีทำไมบางครั้งเราไม่มีตรงนี้ เดี๋ยวหนูจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ตรงนี้นะคะเรียกว่า transcoding option ซึ่งฟีเจอร์นี้นะคะ Twitch Partner ทุกคนนะคะจะได้รับเป็น default ค่ะ และถ้าฟีเจอร์นี้นะคะสามารถรองรับสตรีมเมอร์ในขณะนั้นได้มากขึ้นนะคะสตรีมเมอร์ที่เป็น Affiliate หรือว่า Rookie เนี่ยจะได้รับการพิจารณาก่อน และถึงจะเป็น User ทั่วไปค่ะ และในฐานะที่นุชเป็น Affiliate หรือว่า Rookie แล้วนะคะ ในบางครั้งช่องของนุชก็ไม่ได้รับฟีเจอร์นี้เช่นกันค่ะ พอฟังมาถึงตรงนี้บางคนอาจจะยังสงสัยนะคะว่าฟีเจอร์นี้มันมีดียังไง ทำไมหลายคนเขาถึงอยากที่จะมี transcoding option อยู่ในช่องของตัวเองนะคะ option นี้นะคะมีเอาไว้สำหรับคนดูค่ะสำหรับคนดูที่เขาดูผ่านมือถือ หรือว่าอินเทอร์เน็ตของเขาไม่เสถียรเนี่ย แต่ว่าเขาอยากที่จะดูสตรีมเกมอยากที่จะดูช่องของเรานะคะ เขาก็สามารถที่จะลด resolution ลงมาได้ค่ะ เพื่อให้เขาสามารถที่จะดูได้รู้เรื่องนะคะ ซึ่งในบางครั้งนะคะ คนที่ดูผ่านมือถือใช้อินเทอร์เน็ตมือถือเนี่ยที่ 1080p 60 fps มันก็อาจจะกระตุกหรือว่าบางครั้งถึงขั้นดูไม่รู้เรื่องเลยล่ะค่ะ ฉะนั้นนะคะสำหรับช่องที่มีฟีเจอร์ตรงนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่คนดูจะสามารถดูช่องของเราได้มากขึ้นค่ะ และในบางครั้งนะคะที่ช่องของนุชไม่ได้รับฟีเจอร์นี้นะคะ ก็มีโอกาสที่นุชจะสูญเสียคนดูไปเหมือนกันค่ะ ถ้าเขาเข้ามาแล้วเขารู้สึกว่าเขาดูไม่รู้เรื่อง และเขาไม่สามารถที่จะลดคุณภาพของสตรีมลงได้เนี่ย เขาก็จะไปดูช่องอื่นค่ะ จริงอยู่นะคะที่คุณภาพของการสตรีมเกม Maximum ของ Twitch เนี่ยก็คือ 1080p 60 fps ที่ bitrate 6,000 อันนี้คือดีที่สุด แต่ไม่ได้ดีที่สุดสำหรับคนดูทุกคนค่ะ มันดีที่สุดสำหรับคนที่สามารถที่จะเปิดดูได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ฟีเจอร์นี้เท่าไหร่นะคะ เบื้องต้นนุชแนะนำว่าให้ปรับเป็น 720p 60 fps ตรงนี้จะอยู่ในระดับกลางๆค่ะ คนที่เขาดูผ่านเครื่อง PC นะคะ อินเทอร์เน็ตเขาดีๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะดูได้ไม่ขัดใจ แล้วก็ไม่กินทรัพยากรเครื่องของเราเกินความจำเป็นด้วยค่ะ ถ้าใครสังเกตดูนะคะสตรีมของนุชค่ะ ตรงซอสของนุชตรงนี้นุชจะปรับไว้ที่ 864p 60 fps ค่ะ ซึ่งมันจะเป็นคุณภาพที่ต่ำกว่า 1080p ลงมาขั้นหนึ่งค่ะ เพราะนุชต้องการที่จะลด bitrate ของเราตอนที่สตรีมลงนะคะ คือนุชลดจาก 6,000 เหลือ 5,800 คือนุชรู้สึกว่าถ้าเราลดลงมานิดนึงอ่ะ มันก็ช่วยอินเทอร์เน็ตของคนดูได้พอสมควรแล้วนะคะ แล้วเวลาที่คนดูถึงแม้ว่าเขาจะดูผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ ส่วนมากเขาก็ จะปรับหน้าจอเอาไว้ที่หน้าจอนี้ ไม่ค่อยมีใครเปิดเต็มหน้าจอ 1080 ขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในหน้าจอเล็กๆตรงนี้ค่ะ มันไม่ถึง 1080p หรอกค่ะ ไม่ว่าเราจะปรับอยู่ที่ 1080 นะคะ หรือ 864 นะคะ คนดูเขาก็ไม่ค่อยรู้สึกถึงความแตกต่างเท่าไหร่ค่ะ เอาละค่ะสำหรับคนที่สงสัยนะคะว่า quality option ตรงนี้คืออะไร แล้วมันจะได้มาได้ยังไง และทำไมเราถึงไม่ได้นะคะ คลิปนี้ก็คงจะได้คำตอบกันแล้วนะคะ และสำหรับคนที่สงสัยในฟีเจอร์อื่นๆของ Twitch นะคะ อยากให้นุชนำมาเล่าใน Twitch 101 ก็สามารถเขียนคำถามไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ Happy Streaming จ้า